สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพพระที่คุณหญิงเตรียมไว้ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ร่วมบุญงานทอดกฐินนะครับ เป็นเจ้าภาพ 2,000 บาทก็จะได้พระองค์นี้ 1 องค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องพระชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะแบ่งปันให้บูชานะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหญิงนะครับว่าพระชุดนี้จะแบ่งปัน จะให้ร่วมบุญทางไหนนะครับ เพื่อความสบายใจของ FC ทางช่องนะครับ ก็จะพยายามที่จะนำพระทุกองค์ที่ คุณหญิงไปร่วมบุญที่ไหนครับ มาออกคลิปเพื่อความสบายใจของผู้เช่านะครับ คุณหญิงครับเล่าความเป็นมาของโครงการกฐินนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหญิงนะคะ
ดีครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็เปิด เป็นเจ้าภาพกฐินนะคะ
ครับ
ที่วัดผักใบพุทธาวาสที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือทำอยู่ทุกปีอะค่ะเป็นทุกปีเลย และปีนี้คือมีพิเศษก็คือเอาพระสมเด็จอะค่ะที่เปิดในหีบมาร่วม เป็นกองกฐินให้กับ เป็นสะพานบุญนะคะ
เป็นสะพานบุญเป็นของมงคล
เป็นสะพานบุญค่ะ ค่ะ
หลังจากทำ ร่วมกฐินกันนะครับ
ครับ ในราคาองค์เท่าไหร่ครับคุณหญิง
องค์ละ 2,000 บาทค่ะ แต่รอบนี้พิเศษคือว่าเป็นกรอบชิวเวอรี่นะคะ แล้วก็เลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะ
นี่นะครับกรอบจิวเวลรี่เรียบกันนะ
ค่ะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะ
ครับผมในราคาองค์ละ 2,000 บาทนะครับ
ค่ะทำได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งพระ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งของมงคลกลับไป
ค่ะ
เดี๋ยวเราก่อนเพื่อความสบายใจของ FC นะครับ อาจารย์บอยจะส่องพระชุดนี้ให้ดูครับ
ค่ะ
อาจารย์บอยพระชุดนี้เป็นพระอะไรครับ
เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์จะมีรู้สึกจะมีปกโพด้วย
ปกโพ ลงรัก ไกเซอร์
จะมีอัญชาแล้วมีไกเซอร์ด้วย
ครับ
ซึ่งหลากหลายแล้วแต่ผู้ที่เลือกเอาว่าจะศรัทธาแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ
ครับ
แต่คือเป็นพระที่เราเจอในหีบแล้วก็มาบอกบุญกัน
ค่ะ
เพื่อร่วม เทศกาลกฐินที่จะถึงนี้ นะครับเราไปมาตรวจสอบนี่คือเป็นพระเนื้อปูนหินเนื้อปูนหิน
เป็นพระเนื้อปูนหินนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
เนื้อปูนหิน
อาจารย์บอยขึ้นกล้องให้ดูนิดนึงครับ
ค่ะ อันนี้
ครับผม
หยิบจากในถาดเลยครับอาจารย์บอยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเตรียม
ค่ะ <laughs> ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมครับผมคาไว้กูแล้ว
เพื่อความสบายใจของ FC นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นพระที่ว่าก่อนจะนำมาเลี่ยมกันน้ำค่ะ
ใช่ก่อนนำมาเรียน เราเลือกพิมพ์ที่สวยอะครับแล้วเอาใส่แต่ทุกองค์สวยทุกองค์สวยทุกองค์นะครับ
ค่ะ
สวยทุกองค์แล้วก็ก่อนที่เราจะเลี่ยมเนี่ยเราก็ได้ตรวจสอบไปแล้วแต่นี่พอเราเลี่ยมไปแล้วเนี่ยมันกระจกมันนูนขึ้น
ค่ะมันก็เลยส่อง
พอเลี่ยมกันน้ำมาแล้วส่อง
ลำบาก
ไม่เข้าส่องไม่ได้ส่องไม่
ค่ะ
เลยเอาพระที่ยังไม่ได้เลี่ยม
ถึงที่ยังไม่ได้เลี่ยมยังมีอีกจำนวนหนึ่งยังมีจำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเข้าไปกล้องในขยายเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของเนื้อปูนหิน เนื้อปูนหินซึ่งเป็นเนื้อที่ มีมากที่สุดในบรรดาพระสมเด็จ
ค่ะ
นะครับในบรรดาพระสมเด็จแล้วก็เป็นพระที่ดูได้ง่ายเพราะว่าพระเป็นเนื้อปูนหินเนี่ยจะมีลักษณะของการงอกแคลไซต์ที่ งอกให้เห็นเป็นรูปร่างเป็นรูปร่างสามมิติให้เราเห็นได้ชัดเจนมากกว่าพิมพ์เนื้ออื่นๆนะครับ
ครับ
การเหี่ยวย่นต่างๆนั้นเกิดจาก การเวลาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
การยุบย่นต่างๆเนี่ยเป็นการบ่งชี้ถึงความมีอายุเพื่อถ้าคนที่ได้ไปแล้วคือสามารถนำมาตรวจสอบได้ เรา การันตีว่าพระชุดนี้แท้ทันยุคแน่นอนนะทันยุคแน่นอนได้ทั้งบุญด้วยได้ทั้งของมงคลกลับไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์บอยไล่ดูให้ชัดเยอะๆ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวครับจะไปไล่ไปให้ดู
นิดนึงครับ
เดี๋ยวหนูจะดูหลายๆพิมพ์
เนี่ยลักษณะการซ่อมตัวนะครับการซ่อมตัวต่างๆพร้อมทั้งมีเม็ดแร่เงิน ที่สำคัญเนี่ยมีเม็ด ผงตะไบเงินด้วย
ครับผม
โอ้มี
มีผงตะไบเงินด้วย
ยัง เห็นมีใบเงินอยู่
มีตะไบเงินอยู่ครับ เนี่ย
จะดูว่ามีพิมพ์อะไรบ้าง
คือพิเศษอ่ะมันถามว่าชุดนี้พระเป็นพระชุดพิเศษไหมพิเศษก็คือมีผงตะไบเงินอยู่ในนั้น
ครับ
ซึ่ง ในหีบแต่ละหีบเนี่ยมีผงมีพระที่ผสมผงตะไบเงินนั้นน้อยไม่ใช่เยอะ
ส่วนมากจะเจอแบบตะไบทองมากกว่าค่ะ
ไม่ใช่เยอะ ตะไบทองเยอะมากกว่าตะไบเงินที่จะน้อยกว่า และ
อันนี้
แต่
ที่สำคัญ
มีเม็ดมน
ชุดนี้เป็นตะไบเงิน
ตะไบเงินเป็นตะไบเงิน
ครับ
คือคัดสรรมาด้วยความตั้งใจครับตั้งใจ เพื่อจะแบ่งออกไปให้กับผู้ที่
ร่วมบุญ
มีบุญ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมบุญกันนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์บอยส่องอีกองค์หรือสององค์นะครับหยิบซูมมานะครับอาจารย์บอย
ได้ครับเนี่ย
นะคะ คัดพิมพ์
นี่นะครับเดี๋ยว
อาจารย์คะพิมพ์ที่ว่ามีหูซ้ายข้างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้วงหนึ่ง
อ๋อ นี่ อยากรู้ว่า เป็นยังไง
พระที่คุณหญิงมาจากเป็นพระเจ้าภาพกฐินนะครับ ก็ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับ
ค่ะตรวจสอบมาแล้ว
ตรวจครับต้องตรวจครับเนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่า
ก่อนที่เราจะเลี่ยมด้วยเพราะว่าถ้าเลี่ยมมาแล้วไม่ผ่านเนี่ยมันเสียหายเยอะ
เยอะมากแล้วก็ มันเสียหายครับเพราะว่าถึงเวลานั้นมันเหมือนเราไปหลอกคนอื่นเขาเพื่อทำบุญแต่นี้เราไม่ได้หลอกเรามาด้วยความจริงใจนะครับแล้วพระองค์พระนั้นมี
ค่ะ ค่ะแล้วก็เราตั้งใจทำบุญด้วย
ตั้งใจทำบุญด้วยกัน
ทำอยู่ทุกปีด้วย
เห็นไหมครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะของเนื้อปูนหินที่เกิดขึ้นการงอกต่างๆเป็นการแตกลานที่มีความแตกลานที่กว้าง แล้วก็ลึกเป็นลักษณะของเนื้อปูนหินซึ่งเป็นพระที่ทันยุคแน่นอนนะครับแล้วก็มีเม็ดแร่เงินเห็นไหมครับมีเม็ดแร่ผงเงินผงตะไบเงินต่างๆที่ผสมผสานอยู่ในองค์พระซึ่งเป็นลักษณะพิเศษในพระชุดนี้ที่เกิดขึ้นในองค์พระ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีผสมอยู่ในองค์พระแล้วก็เจอน้อยที่สุดในบรรดาพระหีบทั้งหมด นะเนี่ยความมีอายุของเขาเราจะเห็นแพทเทิร์นของเขาที่เกิดขึ้น
ค่ะ องค์นี้ก็มีผงทบายเงินนะคะอาจารย์
มีครับมีครับมีนี่ครับเนี่ย มีผงตะไบเงิน
เออ พิมพ์นี้แปลกมากนะคะพี่เนี่ย ชุดเนี้ยค่ะ
ชุดที่เห็นอยู่นี้ครับมีผลตะไบเงินมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
มากกว่า
นี่ค่ะ
มีผงตะไบเงินเป็นชุดผงตะไบเงินเป็นชุดผงตะไบเงิน
ครับ
ส่วนมากจะเจอแต่แบบตะไบทอง
เป็นตะไบทองส่วนมากจะเป็นเจอตะไบทอง เนี่ยการแตกลานการซ่อมตัวนะครับในเนื้อพระเนี่ยเป็นการยืนยันความมีอายุในองค์พระเลย
ค่ะ
เนี่ยทันยุคเลยนะครับ เปลี่ยนดูให้สักองค์นึง
ค่ะค่ะ มีพิมพ์ไกเซอร์ด้วย
เนี่ยนะครับเนี่ยความมีอายุก็มีอายุเหมือนกัน
ค่ะ
พระคือพระอยู่ในยุคเดียวกันเนี่ยมันไม่หนีไปไหนการมีอายุก็ของเขาก็คล้ายๆคลึงกันแต่เพียงแต่ว่าการเก็บรักษาหรือว่าการกดพิมพ์เนี่ยมีการกดพิมพ์ที่แน่นหนาแน่นมากกว่า ในแต่ละบล็อกไม่พิมพ์หรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือฝีมือการกดของคนอ่ะไม่เท่ากัน
มีทุกองค์เลยนะคะอาจารย์ดูหน่อยนะแปลกมาก
มีทุกองค์เลยเนี่ย มีตะไบเงินก็ถึงบอกว่าชุดนี้เป็นชุดพิเศษมีตะไบผง
ใช่
ชุดพิเศษนะครับมีเป็นตะไบเงิน
ตะไบเงิน ครับเป็นตะไบเงินเป็นเม็ดเงินอ่ะเป็น
เป็น
ค่ะ
เม็ดเงินเป็นเม็ดเงินเม็ดเล็กๆ
เม็ดเงิน
อันเนี้ยคนที่ได้ครอบครองเนี่ยต้องมีเงินนะคะ
ซึ่ง
<laughs> ไม่ต้องมีทองนะอันนี้
ไม่ต้องมีเงิน
มีเงินอย่างเดียวเลยนะคะ
มีเงินเลยแล้วเยอะมากด้วยแล้วผงเม็ดเงินเยอะด้วย
ค่ะ คนที่มีบุญเท่านั้นนะคะ
ซึ่งคัดสรรมาแล้วอ่ะคัดสรรนะครับคัดสรรมาแล้ว
ค่ะ คือเราคัดพิเศษมา
คัดพิเศษมาให้คือชุดเนี้ยหมดแล้วหมดเลยมีอยู่เท่านี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านี้เหรอคุณหญิง
มีอยู่เท่านี้แหละ
ใช่ค่ะ อันนี้แล้วก็หนูเลี่ยมแบบว่าแบบนี้มาสำรองไว้300องค์
ทั้งหมดไว้300องค์
ใช่ค่ะแต่ว่ารวมพิมพ์
รวมพิมพ์นะครับ
แล้วก็รวมเนื้อ300องค์นี้ที่เลี่ยมไว้รองรับลูกค้า
ครับ นี่คือหมดแล้วหมดเลยอ่ะ
ผู้ร่วมบุญนะคะ
ผู้ร่วมบุญ
ค่ะ
มีตะไบเงินนะครับพวกนี้เป็นผงตะไบเงินแล้วก็ผงเม็ดเงินต่างๆซึ่งเป็นเนื้อพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อพิเศษแสดงว่าพระชุดเนี้ย พิเศษทำเอาไว้ที่อยู่ในหีบคือพิเศษตั้งแต่เริ่มแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยสนองเจตจำนงเดิมคือพิเศษแล้วก็พิเศษให้กับผู้บุคคลพิเศษ
ค่ะ
ที่จะได้ร่วมบุญกับเราไปนะครับ
เดี๋ยววันที่19ก็อาจารย์บอยก็ไปด้วยนะคะ
ครับผม นี่นะครับใครร่วมบุญนี่พี่สตาร์โทรหาเบอร์คุณหญิงเบอร์อะไรนะ
065ค่ะ
065
056
056
6962ค่ะ
6962นะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งคุณหญิงก็เอามาไว้ที่ร้านเพื่อให้กับผู้ที่มีประสงค์
จ้ะ ใครจะร่วมบุญก็มาที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็มาที่ร้านของผมได้
ครับที่อาจารย์บอยศรีโคปาน
นะครับ สีคเนศโกปานอมูเลตี
ศร คเนศโคปานแอมบูเลตนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ อีกสักองค์นะอาจารย์
อีกนี่
ได้อันนี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์ครับ
ครับผมพิมพ์ไกรมีหลายพิมพ์
มีหลายพิมพ์ครับมีหลายพิมพ์ค้ามาเราค้ามา
ใช่ค่ะมีหลายพิมพ์
เป็นพระที่ค้าพิมพ์มานะครับ
ครับพิมพ์มาครับ
ไอ้คุณหญิงถ้าคนโทรมาสั่งเอาพิมพ์อะไรได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะระบุได้ค่ะ ระบุได้
นี่นะครับ FC ทางช่องนะครับถ้าอยากได้พิมพ์อะไรระบุมาได้นะครับ
นะครับเนี่ยเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
เนื้อปูนหินเหมือนกันนะครับเนื้อลักษณะปูนหินเหมือนกันแล้วก็มีผงเม็ดเงินต่างๆเหมือนกัน
ครับผม
อืม
มีเม็ดเงินด้วย
เนื้อปูนหินมีเม็ดเงินด้วยนะครับ
จริง มีเม็ดเงินมีผงเงินผงเม็ดเงินต่างๆโรยอยู่ในองค์พระ
ครับ
เป็นเนื้อพิเศษนะครับเนื้อนี้เนื้อพิเศษ
ครับ
มีค่อนข้างเยอะด้วยเม็ดเงินต่างๆค่อนข้างเยอะ
ครับ
การยุบย่นต่างๆมีหยกองค์นี้มีความเป็นพิเศษนี่
มีผงเศษหยก
มีเศษหยกอยู่ด้วยมีผงหยกอยู่ด้วย
หยกเขียวใช่ไหมคะอาจารย์
มีหยกเขียวครับผงหยกต่าง
ครับ
มวลสารเยอะด้วยตรงนี้
ๆเยอะเยอะครับเยอะ มวลสารค่อนข้างเยอะ
ใครสนใจพิมพ์ไหนก็ สามารถร่
ร่วมบุญได้กับคุณหญิง
วมบุญแล้วก็ระบุได้เลยค่ะระบุได้
ครับผม นี่นะครับทางช่องก็จะเป็นสะพานบุญให้กับคุณหญิงนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ในต่างจังหวัดไกลๆนะครับ นี่นะครับกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ
หรือใครสนใจที่ว่าไม่เอากรอบเอาไปเลี่ยมทองเองก็ระบุมาได้เลยนะคะ
นี่นะครับองค์ละ 2,000 บาท
ค่ะ
มีกรอบไม่มีกรอบเท่ากันหรอ
อันนี้เราลดให้ก็ได้ค่ะที่ไม่มีกรอบ
นี่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวลดให้เหลือ
ตามสัดส่วนแล้วกันครับ
ตามสัดส่วน
ค่ะค่ะ
ตามสัดส่วนของราคากรอบนะครับก็
ใช่ใช่
ร่วมบุญกันแล้วก็เจอกันวันที่
19 ค่ะ
19 พฤศจิกายนนะครับที่อำเภอปราสาทอำเภอสังขละ
สังขะหมู่บ้านผักไหมค่ะวัดผักไหมพุทธาวาสค่ะ
สังฆะ
โอเคครับขอบคุณหญิงขอบคุณคุณหญิงครับขอบคุณอาจารย์บอ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ